คนที่คุณรอเขายังอยากให้คุณรอเขาไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่าคุณกับคนที่อยู่ในใจน่าจะมีการเลิกลาหรือว่าหยุดพูดหยุดคุยต่างคนต่างอยู่กันไปแล้ว แต่ว่าคุณยังคงรอคอยเขา ยังคงรักเขานะคะ พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาส แล้วก็ยังคงรู้สึกดี ยังคงรู้สึกรัก ยังคงมีความหวังดี ยังคงมีความปรารถนาดีให้กับเขาอยู่ แม้ว่าจะเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้ว แต่ว่าความทรงจำที่มีในหัวใจก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีๆ ยังเป็นความรู้สึกดีๆ ที่ยังคงมีให้กันอยู่นะคะ แล้วก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยหรือว่าให้อภัยได้กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณรอนั้นเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม สองถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม มาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ตัวเขาเองแม้ว่าจะมีการเงียบหายจากกันไปนะคะ บางคนก็คือเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังคงอยู่ที่เดิม ยังคงห้อยหัวอยู่ที่เดิม แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงใย ยังคงตามมองตามส่องอยู่นะคะ ชีวิตมีแต่งานกับงานแล้วก็ชีวิตช่วงนี้อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่ หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้นะคะ ที่มองคนคนละมุมบ้างนะคะ มีไลฟ์สไตล์ต่างกัน มีฐานะต่างกัน หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาด้านการเงินก็ได้นะคะ หากว่ามีปัญหาด้านการเงินนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่มีปัญหาด้านการเงิน แต่ว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่คอยอุดหนุนช่วยเหลือสนับสนุนจุนเจือเขามากกว่านะคะ หรือหากไม่ใช่การเงินก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น แต่ว่าคุณเองก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา พลังงานของคุณกับเขาแม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ก็เป็นพลังงานของคนหนึ่งพร้อมจะให้อภัย ขณะที่คนหนึ่งแม้จะเงียบจะนิ่งก็ไม่ได้ไปไหน ยังคงห่วงใยกันอยู่ ยังคงมีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้แก่กันอยู่นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับตัวเขาเองจะรู้สึกว่าเขายังไม่คู่ควรยังไม่เหมาะสมสำหรับคุณ ก็เลยอาจจะเฟดตัวเองออกไปนะคะ เงียบหายจากไป เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกเหมือนว่ายังไม่คู่ควรยังไม่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ แต่คุณกับเขา คุณมีสี่ไม้ เขามีสองถ้วย เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความหวังดี เป็นความจริงใจต่อกัน แม้ว่าความสัมพันธ์จะจบไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ รักกันด้วยหัวใจ ดูแลกันด้วยหัวใจนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงยังคงรอเขาอยู่ หรือว่าคุณยังคงพร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากให้คุณรอเขาไหมนะคะ เขาอยากให้คุณรอเขาไหม ขอไพ่บอกที เก้าเหรียญนะคะ จริงๆหากเป็นไปได้ ถ้าคุณรอได้ หรือว่าไม่เอาเปรียบคุณเกินไป เขาก็ยังคง เขาก็อยากให้คุณรอ หรือว่าเขาก็ยังคงอยากมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ The Empress นะคะ เพียงคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาตอนนี้ก็คือคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็รักมากด้วยนะคะ ก็เลยไม่อยากจะดึงคุณให้มารู้สึกทุกข์ หรือว่ามาร่วมทุกข์กับเขานะคะ แปดไม้นะคะ ใจจริงก็คืออยากทักมาอยากติดต่อมาหาคุณมากๆนะคะ Justice ความยุติธรรมนะคะ ไม่อยากเอาเปรียบคุณ ไม่อยากจะทำร้ายคุณนะคะ ไม่อยากจะให้คุณมาร่วมทุกข์ร่วมลำบากกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ อัศวินถือไม้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เอาจริง เอาจัง ไม่เคยล้อเล่น ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เขาก็ทุ่มเต็มร้อยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้ชีวิตของเขาอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ เขารู้สึกเหมือนตัวเขาเองด้อยกว่าคุณ หรือว่าไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ ก็เลยอาจจะมีการเงียบหายจากกันไป นิ่งๆเงียบๆจากกันไป แต่เป็นพลังงานของคนที่แม้จะนิ่งจะเงียบ ยังไม่ไปไหน ยังคงอยู่ที่เดิม ยังคงเป็นแฮงแมน ที่ยังคงรักคุณเหมือนเดิม แล้วก็เด็กถือดาบยังคงตามมองตามส่อง เพราะยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่เสมอ เขาอยากให้คุณรอเขาไหม ลึกๆในใจเขาอยากให้คุณรอเขามากๆ เพราะเขายังคงรักคุณอยู่ คุณยังคงเป็นคนที่เขารักนะคะ หากเป็นไปได้ เขาก็ไม่ได้อยากจะจากมาแบบนี้ หรือว่าไม่อยากจะทอดทิ้งคุณมาแบบนี้ เขาก็อยากจะมีคุณเป็นคนรัก อยากจะมีคุณเป็นคนรักมากๆนะคะ เพราะคุณเป็นเพียงคนเดียวที่มีอยู่ในหัวใจของเขา แต่สถานการณ์ของเขาในตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม หรือเขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ เขาก็เลยไม่อยากจะยื้อคุณไว้ หรือว่าเอาเปรียบคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกมา เขาอาจจะปล่อยมือจากคุณ แต่ว่าลึกๆในใจนั้น เขาไม่เคยปล่อยใจจากคุณเลยนั่นเองนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่เคยขอร้องคุณ หรือว่าไม่เคยบอกกับคุณตรงๆว่าเขาอยากให้คุณรอเขาไหม แต่ว่าลึกๆในใจของเขานั้น อยากให้คุณรอเขามากๆนะคะ